อ่าแต่กินเฮ็ดจึงหือเฮงหางดีเหมือนเจิงเปิ้นก็ฮู้แน่ เปิ้นว่าผู้หญิงกินว่าหางดีว่านะคนใจย้อนกินพองเนาะ เนี่ยน่าลายฉีกกินอ่ะนะแล้วฉีกกินให้ไหนวะแน่ง่ายๆอ๋อ อ่า แล้วก็ใส่ลงในขวดให้ไหนกล้วยไหนครับเนาะ อ่าหายหอมนะฮะ หายน้ำหมักไหม้นะฮะนะหาว่าบ่กินเนาะ สดชื่นว่ะเนี่ย เนื้อหนังผิวขาวเนี่ยวะขาวตามด้วยกันตัวที่หางดีมันจึงเปิ้น แน่บ่กินไหนก็เข่าให้ครับนะ เข่าสิกินกล้วยขาวนะฮะวันช่องท้องกล้วยนะครับนะ เข่าให้อ่าให้ละลายมันหมดนะว่านะ พวกกินแล้วเดี๋ยวบนหือเต็มหูเนาะ ที่ห้างดีมากเดี๋ยวโย อ่าแค่น้ำก็กินได้น้ำกัดกัดนะใส่น้ำกัดกัดนะเนาะขายกินตัวจ้าด้วยก่อนน้องในห้างดีเต้ อะโลเว้ย กินแล้วก็เล่ามาเต่งอ่ะ อ่ะแคบหน่อยเต่งค่ะแน่ ขนาดใครกินเนี่ย หน้าตาบ่สดใสไว้น่ะผู้ผู้ยิ่งกินในมือน่ะ อะโลเว้ยเด้อ เด้อกิน กับขวดเดียวเนี่ยบ่เปลี่ยนเป็นหน้าแน่บ่กินหลายๆขวดได้เดี๋ยวหนึ่งก็บ่ฮู้เนาะ สามารถสนใจนี่ก็ ลองมาด้วยค่ะเนาะ สดชื่น สั่งมาที่ขาวไหลคานนะครับเนาะ พอกินแล้วก็เดี๋ยวเล่าเหมือนคานในกำเหลียวนะครับนะหน้าตาสดใสปิ้งในกำเหลียวครับ